वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอ1ใน 12 ราศีประจำเดือนธันวาคม 2565 คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีกุมภ์ เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข ทุกก้าวเดินทุกชีวิตย่อมต้องการความสุขความสำเร็จทำอย่างไรที่เราจะไขว่คว้าความสุขความสำเร็จ สร้างบุญสร้างบารมี มีสมาธิสวดมนต์ทุกอย่างเป็นบุญการช่วยเหลือ เราตั้งมั่นศรัทธา พระองค์จะนำทางให้เราก้าวผ่านพ้นอุปสรรค มหาเทวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกันค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีกุมภ์ คนทางไกลที่คุณรอคอยอยู่ คุณจะได้พบเจอกับคนที่อยู่ทางไกล หรือแม้กระทั่งคุณมีเกณฑ์การเดินทางไกลค่ะ การงานอาจจะมีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน การปรับเงินเดือน การความสำเร็จในเรื่องของงานค่ะ อย่าไว้ใจใครมากเกินไป ระวังการโดนหักหลังโดนแทงข้างหลัง อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนจะจนใจเอง สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจค่ะ งานไม่เป็นดังเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ สุมรุมเร้าหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำต้องจัดการ ไม่ว่าจะเป็นงานนู้นไม่ว่าจะเป็นงานนี้ก็ยังไม่เสร็จไม่สิ้น งานสุมรุมเร้าหลายเรื่องหลายอย่างค่ะ สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจ ความรักมีเกณฑ์ความห่างเหินเหินห่างเกิดขึ้นค่ะ มีเกณฑ์ได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า อาจจะเป็นเงินเป็นทองเป็นของประดับข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าค่ะ อาจจะเป็นไปได้ทั้งเงินและสิ่งของก็เป็นไปได้ค่ะมันสร้างบุญทำทานสร้างบารมี สิ่งดีๆจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค จะได้เกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบ อาจจะเป็นทหารตำรวจหน่วยงานราชการที่ต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน อาจจะไปเกี่ยวข้องในเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องส่วนรวมก็เป็นไปได้ค่ะ ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสตร์ของมหาเทวีจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค มีความทุกข์ไม่มีความสุข ลองติดต่อพูดคุยกับมหาเทวีดูค่ะ แอดไลน์ แอดเฟซบุ๊กเข้ามาได้ค่ะ มาพูดคุยกันนะคะ เผื่อให้กำลังใจ เผื่อแชร์ความรู้สึกช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงเกิดขึ้นการทะเลาะวิวาทมีปากมีเสียงค่ะผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่หัวหน้างานจะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวลคำพูดจากผู้ใหญ่อาจจะทำให้ความรู้สึกของคุณแย่หรืออะไรประมาณนี้การทะเลาะเบาะแว้งให้ระวังด้วยค่ะสิ่งที่อยู่ในใจสิ่งที่ซ่อนอยู่คือความทุกข์ความกลุ้มแต่มันไม่สามารถออกจากปมนั้นได้ค่ะจะได้พบเจอเพื่อนเก่าคนรักเก่าเพื่อนเก่าคนรักเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วห่างหายกันไปอาจจะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งค่ะการงานแม้จะไม่ได้ดังใจแม้จะไม่เป็นดังเป้าแต่ให้คุณอดทนมีสติทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน การสอบการแข่งขันจะประสบความสำเร็จจะได้เกี่ยวข้องกับเอกสารอาจจะเป็นเอกสารการเดินทางติดต่อเซ็นเบิกกู้ถอนเอกสารต่างๆหรือให้ระมัดระวังเรื่องการขึ้นโรงขึ้นศาลด้วยค่ะเหนื่อยกับภาระเหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการสู้ต่อไปแล้วคุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคจะได้ร่วมงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานกินเลี้ยงงานเฉลิมฉลองงานแสดงความยินดีหรือการ เฮฮาปาร์ตี้งานเลี้ยงงานสังสรรค์ที่คุณต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันค่ะสรุปสำหรับชาวราศีกุมภ์ประจำเดือนธันวาคมเกณฑ์การงานอาจจะเหนื่อยมีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการบางอย่างบริวารไม่ได้ดังใจแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้งานจะประสบความสำเร็จการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแม้คำพูดจากผู้ใหญ่จะทำให้ทุกข์แต่เขาก็จะเข้ามาช่วยเหลือคุณให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคส่วนในเรื่องของเกณฑ์ความรัก คนโสดอาจจะมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจแต่ระมัดระวังความรักครั้งนี้ยังไม่ใช่ของจริงที่คุณต้องการพบเจอส่วนคนมีคู่รักเก่ารีเทิร์นมารักใหม่ระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้าความรักเข้ามามีอุปสรรคปัญหาแล้วรถไฟชนกันก็เป็นไปได้ค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินช่วงนี้มีเกณฑ์ได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าโชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ค่ะเกณฑ์การเดินทางไกลปลอดภัยดีสุขภาพเพียงแค่ความเหนื่อยอ่อนค่ะ